พระถ้ำเสือหน้าฤาษีพุทธคุณเลิศทางคงกระพันชาตรีมหาอุด พระถ้ำเสือเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับการโจษจันมาแต่ครั้งโบราณว่า เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นเลิศทางด้านคงกระพันชาตรี มหาอุดแคล้วคลาดนิรันตรายไม่แพ้พระเครื่องใด ใดพุทธศิลปะของพระถ้ำเสือแบบอู่ทองล้อทวารวดี เป็นพระเนื้อดินเผาผสมว่านเกสรวิเศษต่างๆ สันนิษฐานว่าพระฤาษีเป็นผู้สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 2220 รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจากคำบอกเล่าถูกค้นพบครั้งแรก คือเมื่อชาวไร่ผู้หนึ่งเดินทางขึ้นเขาเสือ เพื่อไปหามูลค้างคาวตามถ้ำแล้วพบพระจำนวนมากจนเป็นที่มาของชื่อ พระถ้ำเสือจากนั้นได้นามพระที่พบจำหน่ายจ่ายแจกกันไปจนหมด นับเป็นการกรุแตกครั้งแรกของพระถ้ำเสือเมื่อพ.ศ. 2470 หลังจากนั้นได้มีผู้พบพระที่มีพุทธลักษณะพิมพ์ทรงเช่นเดียวกับพระถ้ำเสือ ตามสถานที่ต่างๆทั้งในถ้ำ เนินเขา วัดและเจดีย์